มหาวิทยาลัย ฟาร์อีสเทอร์นก้าวเดินเพื่อเป็นผู้นำ Far Eastern Far Eastern เราจะเดินสู่ความเลิศล้ำ Far Eastern Far Eastern
หลักสูตรบริหารการศึกษาระดับปริญญาโทของมหาวิทยาลัยฟาร์อีสเทอร์นเนี่ยนะคณะศึกษาศาสตร์ของเราเนี่ย ก็เป็นหลักสูตรที่เป็นไปตามข้อบังคับทุกประการของครุสภา เป็นไปตามมาตรฐานคุณวุฒินะครับของ อุดมศึกษา สำนักงานคณะกรรมการอุดมศึกษานะครับ เพราะฉะนั้นหลักสูตรของเรานี้ยังถือว่าเป็นหลักสูตรที่มีมาตรฐาน มีมาตรฐาน สำหรับปรัชญาของหลักสูตรเนี่ยก็มีความเชื่อว่า นะครับ การพัฒนาองค์การทางการศึกษาที่ดีที่สุดโดยผ่านกระบวนการทางการบริหารการศึกษา จะถือว่า เป็นหลักประกันในเรื่องของคุณภาพ ของการศึกษาของชาติได้เชื่ออย่างนั้น ครับ วัตถุประสงค์หลักสูตรก็ มี หลักๆอยู่ก็กล่าวคือว่า โดยรวมแล้วหลักสูตรนี้มุ่งหวังที่จะ ให้ผู้เรียน ได้มีความรู้และทักษะ ในการบริหาร การศึกษา โดยเฉพาะบริหารองค์การทางการศึกษา เพื่อที่เขาเหล่านั้นจะได้นำไปพัฒนาองค์การของเขา หลักสูตรนี้ก็ได้จับมวลประสบการณ์หรือกระบวนวิชาต่างๆนะให้สอดคล้องกับชีวิตจริงของการบริหารการศึกษาให้มากที่สุดนะ จำนวนหน่วยกิตที่เรียนกันนั้นก็มีประมาณ สี่สิบสอง หน่วยกิตนะครับ โดยแบ่งเป็นกระบวนวิชาต่างๆและส่วนหนึ่งและอีก สิบสอง หน่วยกิตก็เป็นวิทยานิพนธ์นะครับ หลักสูตรนี้มีทั้ง ภาคนิพนธ์เนี่ยมีทั้งการค้นคว้าอิสระและก็วิทยานิพนธ์ นะแต่ที่นี่เราพยายามที่จะให้นักศึกษาได้ เลือกวิทยานิพนธ์นะครับเพราะว่า มันจะเป็น วิธีการที่เขาจะไปค้นคว้าหาความรู้แสวงหาความรู้ใหม่ๆนะครับได้มีเครื่องมือได้มีวิธีการ ดังนั้น ตลอดจนการศึกษาต่อในระดับปริญญาเอกขึ้นไปนะ ในวิทยานิพนธ์จึงมีความสำคัญ และเราก็จะยึดถือตัวนี้เป็นหลักอยู่เหมือนกันนะครับ คณะศึกษาศาสตร์ได้เปิดสาขาวิชานี้มาเป็นเวลาสิบปีแล้วนะครับ มีนักศึกษาที่จบไปก็ประมาณเกือบสองร้อยคน นะเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ออกไปปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งผู้บริหารผู้อำนวยการรองผู้อำนวยการต่างๆของสถานศึกษาทั้งภาครัฐและภาคเอกชนนะครับ หลักสูตรได้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องทุกๆระยะ ห้า ปี นะฮะเพราะฉะนั้นความทันสมัยของหลักสูตรก็ ก็แปรไปตามการเปลี่ยนแปลงของสังคมตลอดเวลา นะครับเพราะฉะนั้นก็เรื่องหลักสูตรทันสมัยไหมนี่เราขอรับประกันว่าของเรานี่ทันสมัยตลอดเวลา เนื่องจากว่า เราได้เน้นในเรื่องของความใกล้เคียงกับชีวิตจริงเนี่ยที่ผู้บริหารการศึกษาต้องไปเผชิญเนี่ย เพราะฉะนั้นการเรียนการสอนในในห้องเรียนนี่ ก็จะเป็นการเรียนการสอนที่ใช้เทคนิคในเรื่องของกรณีศึกษา ปัญหาสมมุตินะครับเรียก problem based problem based นะครับ เป็นหลักนะครับ การให้ความรู้อย่างเดียวยังไม่เพียงพอมันจะต้องนำนำความรู้ นะครับไปสามารถใช้ปฏิบัติได้จริง ดังนั้นเรื่องของเครื่องมือที่จะนำไปใช้ปฏิบัติได้จริงเนี่ยมันก็จึงถูกผนวกเข้ามา บรรยากาศในการเรียนการสอนส่วนใหญ่ก็จะเป็นมีทั้งการภาคบรรยายส่วนหนึ่งนะครับซึ่งไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะนะแต่ก็จะมีภาคที่เป็นภาคแลกเปลี่ยน ซักถาม แล้วก็จะมีภาคส่วนที่เป็นนักศึกษาที่ต้องแสดงออกนะการค้นคว้าการนำเสนอรายงาน อันนี้ก็เป็นลักษณะทั่วไปแต่ได้เน้นได้เน้นจุดเน้นก็คือทำอย่างไรที่จะให้การเรียนการสอนได้ใกล้เคียงกับชีวิตจริงมากที่สุด นะฮะนะครับ คณาจารย์ที่ผู้สอนนี่ก็เป็นอาจารย์ที่มีคุณวุฒิระดับสูง นะครับทุกท่านนี่เป็นระดับปริญญาเอกหมดเลยและมีประสบการณ์ในการสอนสาขาวิชาบริหารการศึกษา มาเป็นระยะเวลายาวนานนะครับ เพราะฉะนั้นก็มีความเชื่อนะรับประกันได้ว่านะครับนักศึกษาจะได้รับสิ่งที่มีประโยชน์ ไปทั้งหมดทั้งภาคความรู้ทักษะและก็ประสบการณ์ สาขาวิชาบริหารการศึกษาของคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยฟาร์อีสเทอร์นนี้นะครับ รับผู้ที่เข้าศึกษาต่อทุกจากสาขาวิชา อื่นๆได้หลายสาขาไม่จำเป็นจะต้องสาขาการศึกษาอย่างเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นแต่ว่าผู้ที่ ไม่ได้เรียนมาทางการศึกษาเนี่ยอาจจะต้อง นะครับ ถูกกำหนดด้วยเงื่อนไขว่าต้องอาจจะมีประสบการณ์สองปีแต่ผู้ที่เรียนมาการศึกษาก็สามารถเข้าเข้าได้เลยนะครับ ผู้ที่สนใจที่จะศึกษานั้นนะครับว่าเราจะไม่ต้องมาอยู่ด้วยกันสองปีนะที่นี่นะครับสองปี สองปีนี้ก็ทั้งกระบวนวิชาและทั้งภาคภาคนิพนธ์ สองปี วุฒิอย่างอื่นก็ก็เป็นวุฒิทั่วๆไปนะครับเป็นหลักสูตรที่เปิดกว้างรับทั่วไป
Town places Liz Taylor is not his style.
And even
นี่ก็เป็นความภาคภูมิใจของมหาลัยฟาร์อีสเทอร์นนะคะ เพราะว่านักศึกษาส่งข่าวมาหาเราเนี่ยนะคะ ล่าสุดเมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นักศึกษาไปสอบนะคะ ทั้งระดับรองผู้อำนวยการและก็ผู้อำนวยการ ปรากฏว่าผลที่ออกมาเป็นที่ฮือฮาของวงการศึกษากับวงการผู้บริหารไปทั่วจังหวัดเชียงใหม่เลย เพราะว่านักศึกษาของเรานะคะสอบเข้าตำแหน่งในตำแหน่งรองผู้อำนวยการ ซึ่งรองผู้อำนวยการเนี่ยจะมีสองกลุ่มด้วยกัน ก็คือกลุ่มทั่วไปกับกลุ่มประสบการณ์ ปรากฏว่านักศึกษาฟาร์อีสเทอร์นนะคะสามารถสอบได้ที่หนึ่งทั้งสองกลุ่ม นะคะ คือเอ่อจากตำแหน่งของครูธรรมดาเนี่ยนะคะขึ้นเป็นรองผู้อำนวยการนะคะอันนี้ได้อันดับหนึ่งซึ่งสามารถบรรจุได้ขณะนี้กำลังเข้าอบรมนะคะเป็นผู้บริหารต่อไป นอกจากนี้ก็ยังมีนักศึกษาที่จบปบริหารการศึกษาเนี่ยก็สามารถสอบเข้าสู่ตำแหน่งผู้อำนวยการได้นะคะและก็มีนักศึกษารุ่นสามนะคะซึ่ง สอบติดรองผู้อำนวยการเมื่อเดือนมิถุนายนห้าเจ็ดและขณะนี้เมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ก็สอบติดเป็นผู้อำนวยการอีกนะคะของสพปเขตสองค่ะทั้งสองคนนะคะอันนี้ก็จะได้รับเข้ากันบรรจุนะคะแล้วก็มีรองผู้อำนวยการนี่ก็จะมีอีกนะคะมีอีกสอบที่ติดอันดับเนี่ยนะคะมีทั้งนักศึกษาที่จบปครูด้วยนะคะแล้วก็ปปริญญาโทด้วยนะที่สามารถสอบนะคะขึ้นเป็นรองผู้อำนวยการได้ เพราะฉะนั้นขณะนี้นะวงการเชียงใหม่เนี่ยเขาก็จะฮือฮากันมากว่าเป็นไปได้ยังไงที่มหาวิทยาลัยฟาร์อีสเทอร์นของเราเนี่ยซึ่งส่วนใหญ่แล้วเขาคิดว่าเป็นมหาลัยที่ผลิตทางด้านธุรกิจ แต่ปรากฏว่าเปิดคณะศึกษาศาสตร์แล้วนะคะกลับทำให้สังคมจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยนะคะฮือฮากันมากเลยค่ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของศิษย์เก่าเราที่ทำชื่อเสียงเข้าสู่มหาวิทยาลัยฟาร์อีสเทอร์นของเราค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนารีรัตน์ ทัจิธรรมนะคะ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนสะเมิงพิทยาคมจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ค่ะสำหรับ การสอบเข้าสู่ตำแหน่งรองผู้อำนวยการที่ผ่านมานะคะ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตสามสิบสี่นะคะ ลักษณะการสอบก็คือเขาก็จะแบ่งกลุ่มการสอบรองผู้อำนวยการออกเป็นสองกลุ่มนะคะ ก็คือกลุ่มประสบการณ์และกลุ่มทั่วไป ดิฉันสมัครสอบกลุ่มทั่วไปนะคะ และก็สามารถสอบได้เป็นอันดับหนึ่งของกลุ่มค่ะ พอสอบได้อันดับหนึ่งของกลุ่มปุ๊บเราก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกโรงเรียนก่อนลำดับอื่นๆนะคะ ก็เลือกที่โรงเรียนสะเมิงพิทยาคมเพราะว่าใกล้ที่สุดค่ะ ความรู้ที่ได้จากการเรียนที่นี่นะคะ มีหลากหลายมาก และก็ได้ความรู้จากคณาจารย์ผู้ทรงภูมิความรู้นะคะ จาก ที่นี่และจากวิทยากรที่มีความรู้จากมหาวิทยาลัยอื่นๆนะคะ ที่มาจัดการ เรียนรู้ที่นี่นะคะ ความรู้ที่ได้ก็คือสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการบริหารงาน หรือการทำงานของเราได้เป็นอย่างยิ่งค่ะ ได้ดีทุกอย่างเพราะว่า ดิฉันเป็นรองผู้อำนวยการคนเดียวในโรงเรียน เพราะนั้นการบริหารงานก็เปรียบเสมือนผู้อำนวยการอีกคนหนึ่งในโรงเรียนนะคะ เพราะว่าพอรับนโยบายจากท่านผู้อำนวยการปุ๊บ เราก็ส่งลงส่งเอ่อลงสู่ผู้ปฏิบัติเลยค่ะ ค่ะจากที่ดิฉันเข้ามาเรียนที่นี่นะคะ มาเรียนบริหารการศึกษารุ่นที่สามดิฉันก็ ประทับใจนะคะ ก็เชิญชวนคณะครูจากโรงเรียนเดิมนะคะ รุ่นน้องที่เคยเรียนจากด้วยกันจากมหาวิทยาลัยต่างๆ เพื่อนครูนะคะ เพื่อน เพื่อนร่วมวิชาชีพด้วยนะคะ และก็นักเรียนที่สอนด้วยตอนนั้นนะคะ ว่าที่นี่เขาก็จัดการเรียนการสอนที่ไม่แตกต่างจากที่อื่น เครื่องอำนวยความสะดวกต่างๆ จะดีกว่าบางมหาวิทยาลัยด้วยซ้ำอะไรเงี้ยนะคะ คือ เราเราก็ ถ้าถามว่าตัวดิฉันก็เคยเรียนสถาบันการศึกษามา สองสาม ที่ ถามว่าที่นี่คุ้มค่าไหม คุ้มค่ามากค่ะ กับการที่เรา ได้เข้ามาเรียนรู้ที่นี่ค่ะ ก็สุดท้ายนะคะ มาเรียนที่นี่รับรองนะคะ คุณภาพเยี่ยมออกไปค่ะ
ครับผม ผมชื่อนายธีรวิทย์สุวรรณานะครับ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนอรุโณทัยวิทยาคมนะครับ ครับผมในการสอบ ผู้บริหารคือรองผู้อำนวยการโรงเรียน ในครั้งที่ผ่านมานั้น กับผมอสอบได้ลำดับที่หนึ่งในกลุ่มประสบการณ์ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตสามสิบสี่ครับครับผมคิดว่าแน่นอนอย่างยิ่งเลยครับว่าเป็นผลมาจากการได้เรียนและศึกษาที่นี่นะครับทำให้สามารถนำความรู้ที่ได้รับ ไป ใช้ในการสอบและใช้ในการปฏิบัติงานในชีวิตจริงได้ครับอยากให้ทุกท่านนะครับหรือ คนที่กำลัง ตั้งเป้าว่าอยากจะเรียนนะครับ อยากให้ทุกท่านเข้ามาเรียนที่นี่นะครับผมให้ความมั่นใจได้เลยว่า สถานศึกษาแห่งนี้ เป็นสถานที่ที่ให้ความรู้และสามารถนำความรู้นั้นไปใช้ได้จริงครับ
แสงงามตา เรื่องบูรพาสว่างกว่าแดนไหนไหน แสงแห่งปัญญาและจัญญาล้ำดวงใจ เรืองรองทั่วไทยตราบนิจนิรันดร์มหาวิทยาลัย ฟาร์อีสเทิร์นก้าวเดินเพื่อเป็นผู้นำ Far Eastern Far Eastern เราจะเดินสู่ความเลิศล้ำ